แม่ค้าคนหนึ่ง
เดือน
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลมาดูป้ากินขนมจีนนะคะ
แม่ค้าคุยดีอยู่นะ คนข้างหลังแม่ค้าบอกว่า อ่าไม่ซื้อเหรอส้มตีนอ่ะบอกเงี้ย
ว่า
บอกเลยบอกเว้ย
เออ
ถ้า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 ผักมันไม่ดูเปรี้ยวอ่ะ
เออ
ป้าซื้อแล้ว
เออ
อืม
ปกติซื้อส้มตีนไหนพยังคามมาตรงเนี่ย
พลคำ
อ่าจะกินจะชอบกินนะส้มตีนอ่ะเป็นของชอบ
อ่า เออ
ตีนวัวน่ะที่เขาทำใสๆนะ
อ๋อเป็นกึดๆนะบ่
อ่าเขาเรียกเขาเรียกอะไรอะไร N S N N N เท้าวัว
อ่าแต่เขาเรียกว่าส้มตีนส้มตีนนี่แหละส้มตีนวัว
ครับผม
นั่นแหละ N เท้าวัว
แต่วันนั้นอ่ะ ผักกาดมันเหลืองแล้วไงก็คงจะเปรี้ยวแต่ว่าก็เลยว่ายิ่งอะชอบส้มตีน
อืม
แต่ว่าวันนี้ไม่อยากกิน
เออ
อื
เพราะว่ามันคงจะเปรี้ยว
ม
นี่เรื่องตีครับป้าเล่าให้ฟัง
มันต้องทำแบบเสร็จใหม่ๆเนาะ
ถ้าถามเรื่องตีนกับป้าในยานะว่าของชอบตีนไก่ก็ชอบ
ของชอบไหมนะ
อืมเดี๋ยว
เดี๋ยวจะทานตอนเย็นครับ กินน้ำอิ่ม
กินขนมจีนต้องกินน้ำไม่เยอะนะน้ำไม่เนี่ยต้องใส่เยอะๆมันจะได้แบบเส้นมันจะ
อืม
อร่อย
ไม่อืดไวถ้าใส่น้ำน้อยน่ะไม่นัว
ต้องใส่ปลาร้าจะนัวนิดนึง
อะไร
ใส่ปลาร้าจะนัว
ปลาร้าใส่หมดสองขวดแล้ว
เหรอ
แต่จริงๆอันนี้ก็เอาโอนะ
โอ้ไหม
เพราะว่ามันเผื่อคนที่เขาแบบไม่ไม่กินนัวมาก
ครับผม
อืม
เอากินเนี่ยเติมน้ำปลาได้
เราสามารถเพิ่มได้เนาะ
แต่รสชาติเผ็ดตรงนี้โอเคเลย
ป้าบอกไม่เผ็ดพริกห้ากิโลอ่ะ คิดดู
ใช่
อืม
เจ้า
มันไม่ได้เผ็ดนะแต่เป็นน้ำยาป่านะแต่ถ้า
น้ำพริกห้ากิโลนั่นน่ะ
มันแล้วแต่คนชอบอะเนาะแต่ป้าแบบถ้ามันหวานเนี่ยป้าจะหันหลัง
นี่ครับก็เครื่องเคียงนะครับดูนะครับผมโอ้โหเน้นๆนะครับ
เพื่อกินพริกแกงพริกแกงมาเนี่ยหอมตำจมูกปึ้ง
ผัก
ก็ใช่สามโลน่ะ
อืมหอมใช่ไหม
อืม
อืม
มันหอมเลยอ่ะ
ภาษาถามไม่ได้สามโล
อืมขนมจีนห้าสิบโลเนาะ
กินหนูกินข้าวแล้วเนี่ย
อืม
โอ้โห
เมื่อกี้กินข้าวทอดเนื้อแล้ว
เห็นแล้วกินเนื้ออยู่
อืม
โอ้โห FC ห้าสิบโลพี่น้อง
จะบอกว่าแบบทำขนมจีนอยู่ว่างั้นก็เลยมากินนี่อีก
เผื่อเผื่อไปด้วย
ไม่ไม่เผื่อแล้วอิ่มแล้วมันก็เต็มที่เหมือนกันนะ แต่ก็กินถ้าเป็นขนมจีนนี่กินได้อยู่
แต่ว่า
อืม
ชอบ
ป้า
ป้าก็
ชอบน้ำยาป่า
อ่าสอบถามหน่อยบางทีอ่ากิจกรรมวันนี้เราเริ่มกันตั้งแต่กี่โมงครับ กิจกรรม
จริงๆอ่ะเราเริ่มช่วงเช้า
อืม
เดี๋ยวคำเนี้ยเอาคลิปเผื่อลงด้วย
อืม
มันถ้าถ้าเราถ้าเริ่มตอนเช้ามันอาจจะไม่ไม่ต่อเนื่องกับตอนเย็นของลุงก็เลยว่าเออเดี๋ยว
ครับ
อืม
เดี๋ยวบ่ายสามบ่ายสามกว่าๆแล้วค่อยเริ่มสักเพราะกิจกรรมเราก็ไม่นานหรอกประมาณชั่วโมงชั่วโมงนี้
อืม
ก็พอดีชนะมาก็เลยต่อไปเลย
เจอทัวร์มาก็ได้นั่นเลยนะ
อืมไม่งั้นเดี๋ยวลมจะค้างกัน
ครับผม
ใช่
ก็เห็นไหมสอยใครไม่แดงตั้งแต่เมื่อเช้านี่แล้วยังไม่ได้สอยเลย
มีสอยไข่มดแดงด้วยเต๋ออืม
บอสต้อง
ก็ดีแหละ FC ก็เลิกงานพอดีก็จะได้ดูกัน
ต้องเล่นแล้วล่ะ
ได้ดูพอดีห้าโมงสี่ห้าโมงอากาศเย็นๆอากาศเย็นสี่ห้าโมง
อืม ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ลูกฟันเดินไฟ ให้พี่ชายเดินไฟ ติดไฟ
ถ้าติดไฟนี่สวยเลยตอนคืน
ไฟสปอตไลท์เมื่อคืนนี่ไงส่องเข้าเลย
อืม
ส่องด้านหลังเข้ามาเลยส่องที่
ไฟเหมือนที่ส่งไปให้ป้าแตนดูอะสวยเนาะทำงั้นจะไหม
ใช่ค่ะผมอยากทำเป็นอุโมงค์เหมือนกันนะใช่
ทำต้องทำ ทำอุโมงค์เนี่ยทำตรงนั้นตรงโค้งหัวใจน่ะ
อืม
คือหนูคิดนะว่าเอาทำไม่ใหญ่อะทำแค่เขาไปถ่ายรูปได้อะ
ออกเหล็ก ใช่เหล็ก
อนาคตใช่ไหม
อืม
เอาเหล็ก
อืม
อะไรสองอะไรสองหุ่น
อืม
นี่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมคะที่ทำหัวใจนะ
โค้งใช่เอาเหล็กสองหุ่นแล้วก็
โค้งโค้ง
ไฟ เส้นเล็กๆ
ใช่หนูก็คิดอย่างนั้น
เขาทำแบบนั้นจริงๆ
โครงการใหม่มา
สวย
เนี่ย
โมเดลโมเดล
คือแบบว่า
ตรงหัวใจอ่ะทางเดินอ่ะอุโมงค์ใช่
เหมือนเหมือนเสาลูกโป่งเห็นไหมพอลูกโป่งมันใหญ่ข้างบนมันจะแบบว่า
อืม
พอเสามันเล็กมันจะดึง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 อย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
สวย ป้าคิดอยากจะทำนะ
ที่ส่งไปให้ดูอ่ะอืมนั่นแหละ
ใช่ค่ะสวย ที่มีอยู่ที่สุพรรณหรือเปล่าที่ไหนนะที่แบบพี่ส่งให้ดูจำไม่ได้
อืม
ลาดลี
ราชบุรีเหรอ
ราชบุรี
อืม
อืม
สวย ก็เลยว่าเราเราไม่มีทุนเยอะหรอกแต่ว่าเราอาจจะทำแบบ
ใช่
ซุ้มแค่เล็ก ๆแบบว่า
ไม่เราเรามีช่างฝีมือครับป้า
เอาเหรอ
ลุง
ใช่
เราก็ทำแบบ
ช่างช่างฝีมือทำได้ทุกอย่าง
ที่อื่นมีเราก็มีเหมือนกันแต่เราทำแบบย่อมา
ไฟไม่ ไฟไม่แพง ไฟแบบนั้นอ่ะ ไม่แพงไฟแบบ
อืม
เราเราเราเหมือนย่อส่วนมา
เขาเรียกไฟ ไฟ
ของเขาอาจจะเป็นไล่ๆก็ได้แต่ของเราย่อส่วนมา
ครับผม
ต้นไม้เขาติดหมดเลยนะ เห็นไหม
ครับ
ต้นไม้เขาติดหมดเลย
ห้อยมาสวยๆนะ
แต่ว่า
แต่เหมือน
ไฟ
ตามต้นไม้เขา
เหมือนก็ทำซุ้ม
ระยะ
ติดหมดเลยเนาะ
แบบใหญ่มากใช่ไหมคะเนาะ
สวยมาก
อืมสวย
แต่ว่าผมผมว่าถ้าถ้าถ้าลุงได้ทำเนี่ย
เข้าไปดูใหม่อีก
ไม่เล็ก
อืม
ถ้ายังไม่ยังไม่นั่นเข้าไปดูใหม่อีกเขาทำยังไง
สวยหนูเห็นแล้วหนูบอกกับไม่ได้แล้วสวย
อืม
ชอบอยากทำตอนแรกว่าทุ่งนาข้างหลังอะเราทำไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องรอ
อืม
กินไม่หมดแล้วค่ะแม่
นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศ
ฮะเผ็ดหน้าแดงเลยภาษา
ป้าแตนนะครับ แล้วก็พี่ยูโรนะครับทานขนมจีน
พี่ยูโรก็เติมน้ำปลาอยู่ด้วยเหมือนกันเลยกับภาษาน่ะ
ก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์ดีๆของคุณลุงคุณป้านะครับผมฝากสั่งมาเยอะๆนะ
เรากินรสจัดไหม
แต่เผ็ดนี่โอเคนะ
ครับ
อืม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมนโอม
มาไหมแม่มาฉีดมา
แล้วก็ช่องลุงพลป้า
ฉีดมาเร็ว
ของป้าไม่ได้เติมอะไรนะ
แตนแฟมิลี่ด้วยนะครับ
แม่ฮันนี่
อืม
กินอย่างนี้เลยเพราะชอบแบบนี้ไง
ไม่ต้องปรุงเลยของป้า
ถ้าหวานเป็นกะทิอะป้ากินแล้วมันจะ
ไม่เอา
แม่บุญถิ่นยังไม่มานี่แม่
เลี่ยน
เลี่ยนแล้วมันจะหวาน
ฮันนี่
ป้า อันช่องเจ้านี่ลงธรรมดาได้เลยป่ะ
ทำได้เลย
เดี๋ยวมันจะไวแล้วทีเนี้ย
อืม
มันไปข้าวหลังบ้านหลังมือ
มันจะไวแล้ว นี่สิครับก็เป็นเมนูนะครับขนมจีนนะครับ
ป้าแตนจัดไป
ขนมจีนตีนะสิครับก็รสชาติอร่อย
ชุดใหญ่เลยนะคะ
ถ้าอย่างเงี้ยต้องมีพริกแบบเป็นลูกๆที่เขาต้มใส่ด้วย
ชอบ ของชอบป้าแตนนะคะนี่
ป้าการตีแล้วครับว่าอร่อยนะครับฝีมือพี่ยูโรนะพี่ครับบินตรงมาจากเยอรมันนะครับ
นี่นะคะ
ก็เมื่อวานก็มีก๋วยเตี๋ยวนะครับวันนี้ก็มีขนมจีนนะครับ
ของชอบป้าก็คือขนมจีนนี่นะคะ
ขอบคุณภาษากับแม่อ๋อยด้วย
ความอร่อย
ขอบคุณภาษากับแม่อ่อยนะครับนี่ครับตามพริกหน้าดำหน้าแดงนะครับ
ตำพริกหน้าดำหน้าแดงเลยห้ากิโล
ตามไปเราให้ไปครับพี่นุ่นครับ
ตามพริกไม่เท่าไหร่นะ ตามพริกหน้าหน้าแดงใช่ไหมพริกอ่ะ มากินยังหน้าแดงอีกอ่ะทั้งดำด้วยเลยเนี่ย
พริกนี่มันแรงมากเลยนะมันเข้าตาแสบเลยนะแทบ
เผ็ดไง
นี่ครับ
จริง
มันต้องใส่ต้องใส่แมส
เมื่อวานมีเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ วันนี้ก็มีขนมจีน
ใส่แมส
สวยไหมอ่ะ
นะครับพี่ยูโรนะครับ
เต็มแมสหมดเลยแมสต้องทิ้งอ่ะ
ห้าสิบโลนะครับพี่ครับยูทูบเบอร์เราอิ่มท้องนะครับพี่ครับห้า
เครื่องปั่นเราไม่มี
ๆอยู่
สิบโลไปก่อนกินยัง
อยู่ถึงวัน
ยังเลยค่ะกำลัง
ไม่กินล่ะ
อยู่ถึงวันที่ที่สิบหกมีเมนูอะไรอีกนะ
จะมาเนี่ยกำลังมาแล้ว
ทานเลย
อืมกำลังจะมาจัด
รอหวยออกค่อยกลับ
เดี๋ยวรอหวยออกก่อนค่อยกลับ
อ๋อ
พี่โลเราเราถ้าเราถูกหวยเราจะเอาอะไรมากันดิ
เอาลิเก เพราะหนูชอบลิเกอ่ะพี่นาที
มันก็จริงนะ
อืม
ของเราเหมือนจะมาทุกอย่างแล้วนะเหลือลิเกไม่มานะ
ปู่ก็ชอบปู่โบราณไง ปู่โบราณ
อืม
หมอลำซิ่งก็มา
หมอลำก็มาแล้ว
อืม
แล้ว
เหลือลิเก
อืม
ปู่เป็นคนโบราณไง
เหลือลิเก
เอาที่เกย์อะ
ลิเกเออเขาชอบลิเก
เฮ้ยลำตัดดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
กว่า
คุณยูโร
เพราะว่าไม่มีใครนั่นอยู่แล้ว
ลิเกชายา
อืม
เออ
เอ่อพี่นาทีครั้งก่อนเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ว่าป้าถ้าถูกถ้าถูกเลขโชคดีนะ เราจะทำอะไรปูกระเบื้องใช่ไหมป้า
อืม
ป้าถูกพี่นาทีไม่ถูก
อืม
รอบนี้คุณยูโรแน่ๆเลย
เออ ลิเก
สามยูโรไม่ซื้อ
ชวนคนนั้นคนนี้ทำ
ยูโรไม่ซื้อ
ชวนคนนี้ถูกอ่ะแม่งนั่นเลยอ่ะ
เอานะครับ พี่ยูโรประกาศเลยนะครับ ถ้าถูกหวยจะเอาลิเกเนาะนี่ลิเก อืม
พาริเกมาครบหมดนะ หนังจอเราก็เอามาแล้วนะ
ครบหมดเลย มาแล้ว
อืม
เดี๋ยวรอวันที่สิบหก
หมอลำซิ่งก็เอามาแล้ว
มาแล้วเหลือลิเก
หนังลิเก
รางวัลใหญ่ๆมา
ครับ กับหนังตะลุง
คนโบราณชอบดูลิเก
ใช่
เตรียมเฮ
เตรียมเฮเลยสินะ
เอาลำตัดด้วยลำตัด
กินสิคะคุณแม่
อืมสี่
กินเลยค่ะ
คลิปนี้ก็มานี้ครับสวัสดีครับ
หนูบอกว่าขนาดหนูเผ็ดแล้วแม่จะกินได้เหรอ
อืม
เอากินดิ เอานั่งไหม
แม่ไม่กินพริก
แล้วอิ่มแล้วอยู่ในครัวนี่
กินแล้วก็
เขาบอกนะ
ตักทัพพีหนึ่งแล้วก็เติมน้ำครึ่งหนึ่ง
กินน้ำยาป่าน่ะเรื่อยๆเพราะมันจะไม่อืด
อ๋อ
เออ
ไม่เวียนหัว
อืม
ถ้าหนูกินนุน้ำกะทิปั๊บหนูจะเมาเลย
ของโปรดเมียผมเนี่ยเมียผมเอาเมียผมเอาลูกนอนอยู่เมียผมเอาลูกนอนอยู่
ยูก็ชอบอันนี้เหมือนกะทิอย่างนี้นะเอ้ย
โยบอกโยชอบ
น้ำยาป่าอย่างนี้นะยูอ่ะ
ใช่อ่ะพี่นี่นั่งนี่
เห็นสวยๆงั้นชอบกินเผ็ดๆ
ป้าเติมอีกไหม
ไม่เป็นไรกินข้าวเหนียวไปกระติบหนึ่งข้าวเหนียวอ่ะก็เดือเมื่อกี้อะนี่กระจานหนึ่งก็สุดยอดแล้วนะ
หรอ
จัดเต็มแล้วตอนเย็นอีก
เอาอีกเพราะว่าน้ำน้ำขนมจีนอ่ะน้ำยาป่าดีอย่างหนึ่งนะมันไม่ค่อยเสียไวเหมือนน้ำยากะทิด้วย
มันกินได้ตลอดเนาะ
อ๋อ
อุ่นได้
อืม
กินได้เรื่อยๆ
เราอุ่นตลอดอยู่
เอาขนมจีนใส่ทีละนิด
อืมอร่อยจริงนะมันได้ว่าเล่นนะ
อร่อย
อืมอืมเห็นไหม
กินจนเกลี้ยงจานเลยนะคะ FC
ชื่นใจชื่นใจ อุตส่าห์พากันไป
ป้าบอกว่าอร่อย
แต่ว่าเราที่ทำกินทั้งไทย
อืม
เพราะว่า
ลูกชายฉันไปไหนอะลูกชิ้นให้ลูกชายดิลูกชายฉันอะ
เดี๋ยวมันมา กินก่อน
ไปไหนลูก หากินจนหอบแห้ง
มันมี
FC บอก
มีหมาน้อยอีกตัวหนึ่งได้มา
ยูโรใส่เสื้อตัวนี้สวยชอบชอบนะ
หึ
อะไรนะคะ
หมาน้อยเมื่อเช้านี่เห็นอยู่
เสื้อนี้
มันน้อยไผ่
น้อย
FC บอกสวย
เขามาเนี่ย
ๆบ่จักมัน
ขอบคุณค่ะ
เห็นอยู่แถวทางอันเมื่อวานนี่ก็เห็น
สวยค่ะ
มาอันมาล้านนี่เมื่อเช้านี่
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะ
เอาไปเอามาก็จะ ไม่ได้เลี้ยงหมาได้บัดคอกหนึงพอละว่าเรา
สวัสดีค่ะ
จะเอาสีแดงไม่มีสีแดง
เหรอ
เสื้อตัวนี้
อะไรคะ
จอยแห้งเมื่อเช้านี่เห็น
ก็อันนี้ก็โอเคแล้ว
สีก็ใส่สวย
สีอะไรก็สวยคนสวย
ใส่ลำเมื่อเช้านี้